ตลาดอยู่ในสภาวะไม่แน่นอน และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเงินถูกสร้างขึ้นจากการไม่สนใจสิ่งที่ชัดเจน และเดิมพันในสิ่งที่ไม่คาดคิด ฉันรวยเพียงเพราะฉันรู้ว่าเมื่อไหร่ฉันผิด ไม่สำคัญว่าคุณถูกหรือผิด แต่สำคัญที่ว่าคุณทำเงินได้เท่าไหร่เมื่อถูก และเสียเท่าไหร่เมื่อผิด คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาสามารถทำนายอนาคตได้ แต่ฉันสันนิษฐานว่าตลาดผิดเสมอ ปัญญาท่วมหัวบอกว่าตลาดถูกเสมอ ฉันยืนจุดยืนตรงข้าม นี่คือคำพูดของ George Soros คุณคิดว่าคุณขี้แพ้เรื่องเงินใช่ไหม คุณอาจจะเดาถูก แต่ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณคิด คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณโง่ คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณขี้เกียจ คุณไม่ได้แพ้เพราะคุณเกิดมาไม่มีโชค คุณแพ้เพราะคุณไม่มีระบบ และวันนี้ฉันจะเอาระบบที่ทำให้ชายคนหนึ่ง เปลี่ยนจาก 12 ล้านเหรียญเป็น 40 พันล้านเหรียญมาให้คุณ George Soros คือคนที่ทำให้ธนาคารกลางอังกฤษล้มเหลว คนที่ทำเงินพันล้านใน1วัน คนที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย 30% ต่อปีเป็นเวลา 30 ปี ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขามีกฎเหล็กที่ไม่เคยผิดพลาด เขาเข้าใจในสิ่งที่คนจีนโบราณเรียกว่า รู้จักตัวเอง รู้จักคู่ต่อสู้จึงจะชนะได้ทุกครั้ง แต่โซรอสไม่ได้แค่รู้จักตัวเองและคู่ต่อสู้ เขายังรู้จักธรรมชาติของตลาด รู้จักจิตวิทยาของมนุษย์ และที่สำคัญที่สุด เขารู้จักจังหวะของการเคลื่อนไหวในโลกการเงิน สำหรับเขาแล้วการลงทุนไม่ใช่การพนัน ไม่ใช่การเดา ไม่ใช่การหวัง แต่เป็นศิลปะแห่งการอ่านธรรมชาติของความโลภความกลัว และความหลงผิดของมนุษย์ทั้งมวล EP นี้ผมจะแกะกฎเหล็กทั้ง 7 ข้อนี้ให้คุณฟัง แบบที่คุณเข้าใจได้ แบบที่ใช้ได้จริง แบบที่เปลี่ยนชีวิตได้ 7 กฎเหล็กที่ทำให้ชายผู้อพยพไร้เงินกลายเป็นราชาการเงินของโลก 7 หลักการที่เขายึดมั่นแม้ขาดทุนหลายพันล้าน 7 ข้อที่จะเปลี่ยนคุณจากคนเล่นตามเป็นคนสร้างกติกา ถ้าคุณเคยรู้สึกหงุดหงิดที่ทำไมคนอื่นรวยได้ แต่คุณไม่ได้ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมการลงทุนของคุณถึงไม่เหมือนใครอื่น ถ้าคุณเคยอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงถึงแตกต่างจากคนธรรมดา งั้นเตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนี้ กฎข้อแรกคือ ตลาดผิดได้เสมอ อย่าเชื่อฝูงชน ราคาตลาดสะท้อนความคาดหวังของคน และความคาดหวังของคนมักผิดพลาด คุณเคยซื้อหุ้นเพราะทุกคนบอกว่าดีหรือเปล่า คุณเคยขายเพราะทุกคนกลัวหรือเปล่า ยินดีด้วยครับคุณเพิ่งเป็นเหยื่อ โซรอสรวยเพราะเขาเข้าใจว่า เมื่อไหร่ที่ทุกคนคิดแบบเดียวกัน เมื่อนั้นทุกคนผิด ขณะที่คนอื่นวิ่งตามข่าวดี เขาวิเคราะห์ความเป็นจริงเบื้องหลัง ขณะที่คนอื่นขายตัดขาดทุนเพราะกลัว แต่เขาซื้อเพิ่มเพราะมองเห็นโอกาส คุณจะหยุดเป็นแกะตัวที่ 8,000 ล้านตัวเมื่อไหร่ คนจีนโบราณว่า ทุกคนเมาเราเพียงคนเดียวที่รู้สึกตัว เมื่อทุกคนตกอยู่ในภาวะเมามัน ไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความกลัว คนที่ยังมีสติคือคนที่ได้เปรียบ แต่เรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะการเป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่นนั้น ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก มันเหมือนกับการยืนอยู่ตรงกลางพายุ ขณะที่คนอื่นวิ่งหนีไปทางหนึ่ง คุณต้องเดินไปอีกทางหนึ่ง โซรอสเรียกสิ่งนี้ว่า contrarian thinking แต่มันไม่ใช่แค่การคิดตรงกันข้าม มันคือการมองหาความผิดพลาดในความคิดของคนส่วนใหญ่ การมองหาจุดอ่อนในตรรกะของฝูงชน เขาสังเกตว่าเมื่อคนเริ่มพูดในแง่ดีมากเกินไป เริ่มคิดว่าการขึ้นของราคาจะไม่มีวันหยุด นั่นคือสัญญาณเตือนว่าฟองสบู่กำลังจะแตก เมื่อคนเริ่มพูดในแง่ร้ายมากเกินไป เริ่มคิดว่าโลกจะจบ นั่นคือสัญญาณว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อ นี่คือเหตุผลที่โซรอสสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้ทำนายอนาคต แต่เขาอ่านอารมณ์ของตลาด เขาเข้าใจว่าตลาดขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ของมนุษย์ไม่ใช่ตรรกะ เมื่อความโลภครอบงำราคาจะสูงกว่าความจริง เมื่อความกลัวครอบงำราคาจะต่ำกว่าความจริง และในช่วงเวลาที่ราคาเบี่ยงเบนจากความจริงมากที่สุด นั่นคือโอกาสทำกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำถามคือคุณจะมีความกล้าที่จะเป็นคนแปลกหรือไม่ คุณจะกล้าซื้อเมื่อทุกคนขายหรือไม่ คุณจะกล้าขายเมื่อทุกคนซื้อหรือไม่ นี่คือสิ่งที่แยกนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จออกจากฝูงชน กฎข้อที่ 2 การรับรู้สร้างความจริง สิ่งที่ผู้คนคิดเกี่ยวกับความเป็นจริง จะส่งผลต่อความเป็นจริงนั้นๆ นี่คือกฎที่ทำให้โซรอสต่างจากคนอื่น เขาเข้าใจว่า ความเชื่อสร้างการกระทำสร้างผลลัพธ์สร้างความเชื่อใหม่ ตัวอย่างเช่น คนเชื่อว่าหุ้น XYZ จะขึ้นพวกเขาซื้อราคาขึ้นจริง ข่าวแพร่ว่าขึ้นคนมาซื้อเพิ่มวนลูปจนกลายเป็นฟองสบู่ โซรอสทำเงินจากจุดที่ฟองสบู่แตก ขณะที่คนอื่นติดอยู่ในลูปแห่งความเชื่อ เขายืนอยู่ข้างนอกมองดูเกม คนจีนโบราณว่า ผู้ที่ยืนดูจากข้างนอกมองเห็นชัดเจน เพราะไม่ได้ติดอยู่ในเกม จึงมองเห็นภาพรวมได้ดีกว่า ทฤษฎีของการสะท้อนกลับของโซรอสนี้ลึกซึ้งกว่าที่คิด เขาเห็นว่าตลาดการเงินไม่ใช่ระบบที่สมดุล แต่เป็นระบบที่เคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดนิ่ง เป็นระบบที่ความคิดของผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ เขาเปรียบเทียบสิ่งนี้กับการโยนลูกบอลไปที่เป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ แต่การเคลื่อนที่ของเป้าหมายนั้นขึ้นอยู่กับความคิดของคนที่โยนลูกบอลด้วย ในโลกของฟิสิกส์ ถ้าคุณโยนหินใส่แก้วแก้วจะแตก นั่นคือความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในโลกการเงินถ้าคุณคิดว่าแก้วจะแตกและคุณทำตามความคิดนั้น แก้วอาจแตกจริงๆ เพราะความคิดของคุณส่งผลต่อความเป็นจริง นี่คือเหตุผลที่โซรอสสามารถทำให้เงินปอนด์ตกได้ในปี 1992 ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าธนาคารกลางอังกฤษ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าการกระทำของเขาจะสร้างผลกระทบที่ทำให้คนอื่นทำตาม เมื่อเขาเริ่มขายปอนด์คนอื่นเห็นแล้วเริ่มกังวล เริ่มขายตาม ยิ่งคนขายมากปอนด์ยิ่งอ่อนค่า ยิ่งปอนด์อ่อนค่าคนยิ่งกลัวและขายเพิ่ม วนลูปจนธนาคารกลางอังกฤษยอมแพ้ เขาไม่ได้เอาชนะธนาคารกลางอังกฤษด้วยเงิน แต่เขาเอาชนะด้วยความเข้าใจในจิตวิทยาของมนุษย์ คุณยังเล่นตามกติกาของคนอื่นอยู่ไหม หรือจะเริ่มสร้างกติกาของตัวเอง คุณเข้าใจแล้วหรือยังว่า ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ กฎข้อที่ 3 ฉันรวยเพราะรู้ว่าเมื่อไหร่ฉันผิด ไม่สำคัญว่าคุณถูกหรือผิด สำคัญที่ว่าคุณทำเงินได้เท่าไหร่เมื่อถูก และเสียเท่าไหร่เมื่อผิด คุณรู้ไหมทำไม 90% ของนักลงทุนขาดทุน เพราะพวกเขายึดติดกับความถูกมากกว่าผลกำไร โซรอสมักผิดพลาดบ่อย แต่เขาขาดทุนน้อย ได้กำไรเยอะ วิธีคิดของเขา ถ้าผิด ตัดขาดทุนทันที ขาดทุนแค่ 2-3% ถ้าถูก ทำกำไรสุดขีดกำไร 20-50% บวก 1 ครั้งที่ถูกชดเชย 10 ครั้งที่ผิด คุณยังยืนกรานว่าคุณต้องถูกอยู่ไหม หรือจะเริ่มโฟกัสที่ทำกำไร คนจีนโบราณว่า ชนะแพ้เป็นเรื่องธรรมดาของนักรบ สำคัญที่ว่าเมื่อแพ้ต้องแพ้น้อย เมื่อชนะต้องชนะใหญ่ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด พวกเขาคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องของการถูกหรือผิด แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของการจัดการความเสี่ยง และการเพิ่มผลตอบแทน โซรอสมีสูตรที่เรียบง่าย เขาไม่เคยเสี่ยงเงินเกิน 2-3% ของเงินทุนในการลงทุนครั้งเดียว แต่เมื่อเขาเห็นว่าการลงทุนนั้นเริ่มมีผลตอบแทน เขาจะเพิ่มเงินเดิมพันอย่างรวดเร็ว เขาเรียกวิธีนี้ว่าตัดขาดทุนของคุณ ปล่อยให้ผลกำไรของคุณดำเนินไป ตัดขาดทุนเร็ว ปล่อยให้กำไรวิ่ง แต่คนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม พวกเขาถือหุ้นที่ขาดทุนไว้หวังว่าจะกลับมา และขายหุ้นที่กำไรเร็วเกินไปกลัวว่าจะเสียกำไรไป เขาเข้าใจว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของนักลงทุน ความโลภทำให้เราถือหุ้นที่ขาดทุนไว้นานเกินไป ความกลัวทำให้เราขายหุ้นที่กำไรเร็วเกินไป เขาจึงสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอารมณ์ ระบบที่บอกเขาว่าเมื่อไหร่ต้องตัดขาดทุน เมื่อไหร่ต้องเพิ่มเงินเดิมพัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะเขาทำนายอนาคตได้ แต่เพราะเขาจัดการความเสี่ยงได้ดีกว่าใคร เขาบอกว่าการลงทุนเป็นเหมือนเกมโป๊กเกอร์ คุณไม่ต้องมีไพ่ดีทุกครั้ง แต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเล่น เมื่อไหร่ควรหยุด และเมื่อไหร่ควรเพิ่มเงินเดิมพัน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเป็นคนฉลาด แต่เป็นการเป็นคนที่รู้จักขีดจำกัดของตัวเอง กฎข้อที่ 4 เวลาอยู่ในเกมต้องทนความเจ็บปวด การจะอยู่ในเกมนี้ คุณต้องอดทนกับความเจ็บปวด คุณคิดว่าการลงทุนเป็นเกมแห่งความสุขใช่ไหม คุณคิดผิดแล้วครับ การลงทุนคือศิลปะแห่งการทนทุกข์ โซรอสเสียเงิน 300 ล้านเหรียญใน 1987 2,000 ล้านเหรียญในวิกฤตรัสเซีย 1998 3,000 ล้านเหรียญใน tech bubble แต่เขาไม่เคยหยุด เขาเรียนรู้ปรับปรุงกลับมาแข็งแกร่ง ความต่างระหว่างคนรวยกับคนจน คือความสามารถในการทนต่อความเจ็บปวด คุณจะหนีเมื่อเจ็บ หรือจะใช้ความเจ็บเป็นพลังในการเรียนรู้ คำจีนว่าผู้ที่ทนความทุกข์ยากได้ จึงจะเป็นคนเหนือคน แต่ความทนทุกข์ที่โซรอสพูดถึง ไม่ใช่การทนแบบไม่รู้จุดหมาย มันเป็นการทนแบบมีสติแบบมีเป้าหมาย เขาเล่าว่าในช่วงแรกๆของอาชีพ เขาเคยนอนไม่หลับเป็นเดือนๆเพราะการลงทุนที่ขาดทุน เขาเคยปวดท้องทุกวันเพราะความเครียด เขาเคยคิดจะเลิกไม่รู้กี่ครั้ง แต่เขาเข้าใจว่าความเจ็บปวดเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความสำเร็จ เขาเรียนรู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของการจัดการกับความกดดัน การจัดการกับความไม่แน่นอน การจัดการกับความกลัวและความโลภ ทุกครั้งที่เขาเสียเงินเขาจะถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการสูญเสียครั้งนี้ ไม่ใช่ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เขาเข้าใจว่าความเจ็บปวดเป็นครูที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้เราจำบทเรียนได้ดีกว่าความสำเร็จ เมื่อเขาสูญเสีย 2,000 ล้านเหรียญในวิกฤตรัสเซีย เขาไม่ได้โทษภาครัฐรัสเซีย เขาไม่ได้โทษความโชคร้าย แต่เขาเรียนรู้ว่าเขาประเมินความเสี่ยงการเมืองผิดพลาด เขาเรียนรู้ว่าการลงทุนในตลาดเกิดใหม่ ต้องระวังปัจจัยการเมืองมากกว่าที่เขาคิด เขาเรียนรู้ว่าเมื่อรัฐบาลเอาเงินของนักลงทุนต่างชาติไปใช้แล้วเจอปัญหา พวกเขาจะผิดนัดได้ง่ายๆ การสูญเสียครั้งนี้ทำให้เขาเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนใหม่ทั้งหมด ทำให้เขาเก่งขึ้นในการประเมินความเสี่ยงการเมือง นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ พวกเขาคิดว่าการลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่ไม่เคยขาดทุน แต่ความจริงแล้วการลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่เรียนรู้จากความขาดทุน เขาบอกว่า ถ้าคุณไม่เคยขาดทุนแสดงว่าคุณไม่ได้เสี่ยงเพียงพอ หรือคุณยังไม่ได้เรียนรู้อะไรจริงๆ กฎข้อที่ 5 ลงทุนเมื่อคนอื่นหลีกหนี เงินถูกทำขึ้นจากการไม่สนใจสิ่งที่ชัดเจน และเดิมพันในสิ่งที่ไม่คาดคิด ปี 1992 ทุกคนเชื่อว่าเงินปอนด์แข็งแกร่ง โซรอสเดิมพัน 10,000 ล้านเหรียญว่าปอนด์จะตก ผลลัพธ์กำไร 1,000 ล้านเหรียญใน 1 วัน ปี 1997 ทุกคนเชื่อว่าเศรษฐกิจเอเชียแข็งแกร่ง โซรอสเห็นสัญญาณอันตราย ผลลัพธ์อีกหลายพันล้านเหรียญ คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ เงินใหญ่ไม่ได้มาจากการทำตามคนอื่น แต่มาจากการเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณกล้าเดินทวนกระแสเมื่อคุณมั่นใจแล้วไหม คำจีนว่าความร่ำรวยและมีชื่อเสียงอยู่ในความเสี่ยง แต่โซรอสไม่ได้เป็นนักเสี่ยงโชคแบบไม่คิด เขาเป็นนักเสี่ยงแบบคิดอย่างรอบคอบ เขาเข้าใจว่าความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการทำเหมือนคนอื่น เพราะเมื่อทุกคนทำเหมือนกัน ก็ไม่มีใครได้เปรียบใคร โอกาสสร้างความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น หรือเมื่อคุณเข้าใจสิ่งที่คนอื่นเข้าใจผิด ในการโจมตีเงินปอนด์ปี 1992 โซรอสไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าจะทำลายเงินปอนด์ดูเล่นๆ เขาศึกษาระบบกลไกอัตราแลกเปลี่ยนของยุโรปอย่างละเอียด เขาเห็นว่าเงินปอนด์ถูกผูกติดกับมาร์กเยอรมันในอัตราที่สูงเกินไป ทำให้เศรษฐกิจอังกฤษอยู่ในสภาวะที่ลำบาก ขณะที่คนอื่นมองว่าการที่ปอนด์อยู่ใน ERM เป็นสิ่งที่ดี เป็นการรับรองความมั่นคงจากยุโรป โซรอสมองว่ามันเป็นกับดักที่จะทำลายเงินปอนด์ เขาเห็นว่าธนาคารกลางอังกฤษจะต้องเลือก ระหว่างการรักษาอัตราแลกเปลี่ยนหรือการช่วยเหลือเศรษฐกิจในประเทศ และเขาเดิมพันว่าพวกเขาจะเลือกเศรษฐกิจในประเทศ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องปล่อยให้เงินปอนด์อ่อนค่า เขาใช้เงิน 10,000 ล้านเหรียญในการขายเงินปอนด์แบบ short เขาไม่ได้โจมตีเงินปอนด์ด้วยความเกลียดชัง แต่เขาเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และเมื่อธนาคารกลางอังกฤษยอมแพ้ถอนตัวออกจาก ERM เงินปอนด์ตกฮวบเขาทำกำไร 1,000 ล้านเหรียญใน 1 วัน สิ่งที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้รู้สึกผิดที่ทำให้ประเทศอังกฤษสูญเสีย เขาบอกว่าถ้าผมไม่ทำ ก็จะมีคนอื่นทำเพราะระบบนี้มีข้อบกพร่องอยู่แล้ว เขาเห็นตัวเองเป็นเหมือนน้ำที่ไหลหาจุดต่ำสุด เขาแค่ทำตามธรรมชาติของตลาดไม่ได้สร้างปัญหาขึ้นมา นี่คือความแตกต่างระหว่างนักลงทุนระดับโลกกับคนทั่วไป คนทั่วไปมองหาความปลอดภัยหาสิ่งที่แน่นอน แต่นักลงทุนระดับโลกมองหาความไม่สมดุล มองหาจุดอ่อนของระบบ เขาบอกว่าความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการหาความแน่นอน แต่มาจากการเข้าใจความไม่แน่นอน ในวิกฤตเอเชียปี 1997 ขณะที่คนอื่นยังเชื่อว่าเศรษฐกิจเอเชียจะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ โซรอสมองเห็นสัญญาณเตือนที่คนอื่นมองข้าม เขาเห็นว่าประเทศเอเชียหลายประเทศกู้เงินเหรียญดอลลาร์มาลงทุนในโครงการภายในประเทศ แต่สร้างรายได้เป็นเงินท้องถิ่น นี่คือการเสี่ยงความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่อันตราย เมื่อเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหนี้ของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นในสกุลเงินท้องถิ่น แต่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นความเสี่ยงนี้ เพราะพวกเขาดูแต่ตัวเลขการเติบโต ดูแต่ความสำเร็จที่ผิวเผิน โซรอสมองลึกกว่านั้น เขามองดูโครงสร้างของหนี้ มองดูความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ มองดูสิ่งที่อาจผิดพลาดได้ และเมื่อวิกฤตเกิดขึ้นเขาก็อยู่ในฝั่งที่ถูกอีกครั้ง กฎข้อที่ 6 การลงทุนต้องมีแผน มีระบบ มีวินัย ฉันเริ่มด้วยการสร้างกลยุทธ์ที่พยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วทดสอบด้วยเงินน้อยก่อน โซรอสไม่เคยลงทุนแบบไม่มีแผน กระบวนการของเขา วิเคราะห์หาจุดอ่อนของตลาด สร้างสมมติฐานสิ่งที่คิดว่าจะเกิดขึ้น ทดสอบเล็กแล้วลงทุนน้อยก่อน เพิ่มเงินเดิมพันเมื่อสมมติฐานถูก ตัดขาดทุนเมื่อสมมติฐานผิด ไม่มีการเสี่ยงครั้งเดียวหมดตัว มีแต่การเสี่ยงที่คำนวณแล้ว คุณยังลงทุนแบบลองดูอยู่ไหม หรือจะเริ่มมีระบบแบบมืออาชีพ คำจีนว่าลับมีดไม่เป็นการเสียเวลาในการตัดไผ่ การเตรียมตัวที่ดีจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบของโซรอสไม่ได้เกิดขึ้นในข้ามคืน มันเป็นผลจากการเรียนรู้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายสิบปี เขาเริ่มต้นด้วยการศึกษาปรัชญา โดยเฉพาะปรัชญาของคาร์ล ป๊อปเปอร์เกี่ยวกับการเข้าใจผิด หรือความเป็นไปได้ที่จะผิดพลาด ป๊อปเปอร์สอนเขาว่าความรู้ทั้งหมดของมนุษย์เป็นเพียงสมมติฐาน ไม่มีความรู้ใดที่แน่นอน 100% สิ่งที่เราทำได้คือสร้างสมมติฐานที่ดีที่สุดแล้วทดสอบมัน เขานำหลักการนี้มาใช้ในการลงทุน เขาไม่เคยคิดว่าการวิเคราะห์ของเขาถูกแน่นอน แต่เขาสร้างสมมติฐานที่ดีที่สุดที่เขาทำได้ แล้วทดสอบด้วยเงินจำนวนเล็กน้อย ถ้าผลออกมาตรงกับสมมติฐานเขาจะเพิ่มเงินเดิมพัน ถ้าผลออกมาไม่ตรงกับสมมติฐานเขาจะหยุดทันที นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการลงทุน เขายกตัวอย่างการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นในช่วงทศวรรษ 1980 เขาสังเกตว่าญี่ปุ่นมีการออมสูง ระบบการเงินที่เอื้อต่อการลงทุน และวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มแข็ง เขาสร้างสมมติฐานว่าหุ้นญี่ปุ่นจะขึ้นต่อไปอีกยาว แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าราคาสูงเกินไปแล้ว เขาเริ่มซื้อหุ้นญี่ปุ่นเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าการลงทุนให้ผลตอบแทนดีเขาเพิ่มเงินเดิมพันอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายปีเขาทำกำไรมหาศาลจากหุ้นญี่ปุ่น แต่เมื่อเขาเริ่มเห็นสัญญาณว่าฟองสบู่ใกล้จะแตก เขาก็ขายหมดและกลับไปขาย short การที่เขาสามารถเปลี่ยนจากฝั่งซื้อเป็นฝั่งขายได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขาไม่ได้ติดอยู่กับความคิดเดิม เขาปรับสมมติฐานตามข้อมูลใหม่ นี่คือความต่างระหว่างเขากับนักลงทุนทั่วไป คนทั่วไปมักจะติดอยู่กับความคิดเดิม แม้ว่าข้อมูลจะบอกว่าพวกเขาผิด เขาบอกว่าผมไม่ได้ผูกติดกับความคิดใด เพราะความคิดเป็นแค่เครื่องมือในการทำเงิน ถ้าเครื่องมือชิ้นนี้ไม่ได้ผล ผมจะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ ระบบของเขายังรวมถึงการจัดการความเสี่ยงที่เข้มงวด เขาไม่เคยใส่เงินเกิน 30% ของกองทุนในการลงทุนครั้งเดียว ไม่ว่าเขาจะมั่นใจแค่ไหน เขาเข้าใจว่าตลาดเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สิ่งที่คาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้เสมอ การกระจายความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่การกระจายความเสี่ยงของเขาไม่ใช่การกระจายแบบไม่รู้จุดหมาย เขากระจายไปในสินทรัพย์ที่เขาเข้าใจในตลาดที่เขาศึกษามาดี เขาเปรียบเทียบการลงทุนกับการเล่นโป๊กเกอร์ ในโป๊กเกอร์คุณไม่ต้องชนะทุกเกม แต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเพิ่มเงินเดิมพัน เมื่อไหร่ควรจะหยุด กฎข้อที่ 7 ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดต่าง ฉันแทบไม่เคยตัดสินใจลงทุนคนเดียว ฉันต้องการความเห็นที่ขัดแย้งกับฉัน คุณรู้ไหมทำไมโซรอสไม่เคยตกอยู่ในกับดักความคิดแบบเดียว เพราะเขาเลือกทีมงานที่กล้าท้าทายเขา เขาตั้งใจหาคนที่คิดต่างจากเขา คนที่กล้าบอกว่าเขาผิด คนที่เห็นมุมมองที่เขามองไม่เห็น เขาเข้าใจว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุด เกิดจากการชนกันของความคิดที่แตกต่าง ส่วนคุณ คุณล้อมรอบตัวด้วยคนที่คิดเหมือนกัน คนที่พยักหน้าตามทุกอย่างที่คุณพูด แล้วจะเก่งขึ้นได้ยังไง คำจีนว่าเมื่อคนสามคนเดินไปด้วยกันต้องมีคนหนึ่งที่เป็นครูของฉันได้ ในหมู่คนทุกคนต้องมีคนที่เราเรียนรู้ได้บ้าง โซรอสเข้าใจหลักการนี้อย่างลึกซึ้ง เขาไม่เคยคิดว่าเขาฉลาดที่สุดหรือรู้ทุกอย่าง เขารู้ว่าการตัดสินใจที่ดีต้องอาศัยมุมมองจากหลายคน เขาเล่าว่าในช่วงแรกๆที่เขาเริ่มบริหารกองทุน เขามักจะตัดสินใจคนเดียว ผลคือเขาทำผิดพลาดบ่อยครั้งเพราะเขาเห็นเพียงมุมมองเดียว เขาจึงเริ่มสร้างทีมที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่หลากหลายในด้านความรู้ แต่หลากหลายในด้านการคิดประสบการณ์ และแม้กระทั่งบุคลิก เขาตั้งใจหานักวิเคราะห์ที่มีความคิดแบบตรงกันข้าม คนที่ชอบท้าทายความคิดกระแสหลัก นักเศรษฐศาสตร์ที่มีทฤษฎีแปลกใหม่ นักการเงินที่มีประสบการณ์ในตลาดต่างๆ ที่สำคัญเขาหาคนที่ไม่กลัวเขา คนที่กล้าโต้แย้งเขาแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้านาย เขาสร้างวัฒนธรรมในองค์กรที่ส่งเสริมการถกเถียง การท้าทายความคิด ไม่ใช่การเห็นด้วยแบบไม่คิด ในการประชุมของกองทุนควอนตัม เขาจะให้ทุกคนนำเสนอความเห็นของตัวเอง แล้วเขาจะเล่นบทเป็น Devil Advocate คอยโต้แย้งทุกความคิดเพื่อให้ทุกคนคิดใหม่ เขาบอกว่าถ้าทุกคนในห้องคิดเหมือนกัน แสดงว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอะไรเลย วิธีนี้ช่วยให้เขาหลีกเลี่ยงกับดัก groupthink หรือการคิดแบบกลุ่ม ที่เป็นสาเหตุของความผิดพลาดครั้งใหญ่ในโลกการเงิน เขายกตัวอย่างการตัดสินใจขายชอร์ตเงินปอนด์ เขาไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว แต่เขาปรึกษากับทีมอย่างกว้างขวาง มีคนในทีมที่คัดค้านแผนนี้ บอกว่าเสี่ยงเกินไป บอกว่าธนาคารกลางอังกฤษมีเงินมากกว่า บอกว่าการต่อสู้กับรัฐบาลเป็นเรื่องอันตราย เขาฟังความเห็นเหล่านี้อย่างจริงจัง แล้วใช้มันปรับปรุงแผนของเขา เขาเพิ่มการป้องกันความเสี่ยง เขาเตรียมแผนสำรองในกรณีที่ธนาคารกลางสู้กลับ ผลคือเมื่อเขาลงมือเขามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะเขาได้คิดทุกด้านแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้ใช้ความเห็นของคนอื่นเป็นข้อแก้ตัว เขาใช้มันเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ เขาบอกว่าผมฟังทุกคนแต่ผมตัดสินใจเอง และผมรับผิดชอบกับการตัดสินใจนั้นเอง นี่คือความสมดุลที่ยาก ระหว่างการเปิดใจรับฟังกับการมีจุดยืนของตัวเอง ระหว่างการยืดหยุ่นกับการเด็ดขาด เขาเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความเห็นที่มีคุณค่ากับเสียงรบกวน ระหว่างการวิจารณ์ที่สร้างสรรค์กับการโจมตีส่วนตัว เขาสร้างระบบที่ทำให้เขาได้รับข้อมูลที่หลากหลาย แต่ไม่ทำให้เขาสับสน เขาได้รับความเห็นที่ท้าทาย แต่ไม่ทำให้เขาลังเล นี่คือ Wisdom of Crowds ที่แท้จริง ไม่ใช่การทำตามความคิดของคนส่วนใหญ่ แต่เป็นการรวบรวมความรู้จากหลายคน แล้วสร้างความเข้าใจที่ดีกว่า หากคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แสดงว่าส่วนหนึ่งในตัวคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งยังลังเลอยู่ ยังมีเสียงในหัวที่พูดว่ามันยากเกินไป ยังมีความกลัวที่กระซิบว่าไม่ใช่สำหรับคนแบบเรา ยังมีความขี้เกียจที่บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม แต่คุณรู้หรือเปล่า George Soros เริ่มต้นด้วยตัวเขาคนเดียว เด็กหนุ่มผู้อพยพที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินไม่มีคนรู้จักไม่มีพื้นฐาน มีแค่ความกล้าที่จะคิดต่าง และความอดทนที่จะเรียนรู้ เขาทำงานเป็นคนขนของเป็นเด็กเสิร์ฟ เขาอาบน้ำในยิมสาธารณะ เขากินข้าววันละมื้อ เขาใส่เสื้อตัวเดียวทั้งอาทิตย์ แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ เขาอ่านหนังสือแม้หิวโซ เขาวิเคราะห์ตลาดแม้เหนื่อยเหลือเกิน เขาสร้างระบบแม้ใครไม่เชื่อ เขาทนความเจ็บปวดแม้โลกจะต่อต้าน และวันนี้ เขาบริจาคเงินไปแล้วกว่า 32,000 ล้านเหรียญ เขาเปลี่ยนชีวิตคนนับล้านทั่วโลก เขาสร้างมูลนิธิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เขากลายเป็นตำนานที่จะถูกจดจำตลอดกาล เพราะเขาใช้กฎเหล็ก7ข้อนี้ เขาไม่เชื่อฝูงชน เขาคิดด้วยตัวเอง เขาเข้าใจการรับรู้ เขาเล่นเกมจิตวิทยา เขารู้เมื่อผิด เขาตัดขาดทุนอย่างรวดเร็ว เขาทนความเจ็บ เขาเรียนรู้จากความล้มเหลว เขาเดินทวนกระแส เขาเห็นโอกาสในวิกฤต เขามีระบบ เขาไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ เขาฟังคนที่คิดต่าง เขาเรียนรู้จากทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดสิ้นสุด การเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จต้องใช้เวลาหลายปี แต่การเริ่มต้นใช้เวลาแค่วันนี้ อย่าปล่อยให้ความกลัวควบคุมความฝันของคุณ อย่าปล่อยให้พรุ่งนี้กลายเป็นไม่มีวันไหน เงินไม่ได้มารอคุณแต่คุณต้องไปหามัน ด้วยระบบด้วยความกล้าด้วยกฎเหล็กที่ไม่เคยผิดพลาด จากผู้ชายที่เคยไม่มีอะไรเลย แต่วันนี้กลายเป็นหนึ่งในคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก George Soros พิสูจน์แล้วว่า ด้วยการคิดที่ถูกต้องด้วยระบบที่เหมาะสม ด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า ใครก็สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองได้ คำถามคือคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ วันนี้หรือวันไหน คำถามคือ คุณจะใช้ความรู้นี้ทำอะไร ถ้าคลิปนี้โซ่ใจคุณอย่านิ่งเฉย กดไลค์ถ้าคุณพร้อมใช้กฎเหล็ก 7 ข้อนี้เปลี่ยนชีวิต คอมเมนต์บอกมาเลย กฎข้อไหนที่ทำให้คุณตะลึงที่สุด คุณเคยทำตามฝูงชนแล้วขาดทุนมากมายไหม ความผิดพลาดการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไร แชร์ให้เพื่อนที่กำลังท้อแท้กับการเงิน เพราะบางทีคลิปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขา กดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับลึกๆเรื่องการเงินและการลงทุนต่อไป วันนี้คุณมีความรู้เหมือน George Soros แล้ว ที่เหลือคือการลงมือทำ โซรอสไม่ได้พิเศษตรงที่เขารู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้ เขาพิเศษตรงที่เขาทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ คนอื่นรู้ว่าต้องตัดขาดทุนแต่ไม่กล้าตัด คนอื่นรู้ว่าต้องคิดต่างจากฝูงชนแต่ไม่กล้าต่าง คนอื่นรู้ว่าต้องมีระบบแต่ไม่ทำระบบ ความแตกต่างระหว่างการรู้กับการรวยคือการกระทำ ตอนนี้คุณรู้แล้วคำถามคือคุณจะทำมันไหม เงิน 40,000 ล้านเหรียญของโซรอส ไม่ได้มาจากการที่เขาฉลาดกว่าใคร แต่มาจากการที่เขากล้ากว่าใคร กล้าคิดต่างกล้าลงมือกล้าทนเจ็บกล้าเรียนรู้ วันนี้คุณจะเริ่มกล้าบ้างหรือยัง มีคำกล่าวปรัชญาจีนที่ว่า ธรรมชาติเคลื่อนไหวไม่หยุด ผู้ดีจึงควรพัฒนาตนอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนโซรอสที่ยังคงเรียนรู้ในวัย 93 การเรียนรู้ไม่มีวันจบ การเปลี่ยนแปลงไม่มีวันสาย การเริ่มต้นไม่มีวันผิด เริ่มต้นวันนี้ เริ่มต้นตอนนี้ เริ่มต้นด้วยก้าวแรก เพราะทุกเศรษฐีในโลก เริ่มต้นด้วยการตัดสินใจ การตัดสินใจในวันนี้ณวินาทีนี้ เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือ 20 ปีที่แล้ว เวลาที่ดีเป็นอันดับสองคือตอนนี้ สวัสดีครับ